สอเมืองสิงห์ นะครับก็ มุมแดง ครับพิธีกรบนเวทีบอกว่าคู่นี้รวมกันแล้ว น้ำหนักประมาณ200กว่า แต่ไม่รวมผู้บรรยาย ใจสู้ลูกบ้านสันนะครับหรือท่านสท.อุดม ครับสท.อุดมน้ำเงินนะครับ ที่มาแล้วใจสู้ ก็ต้องสู้จริงๆด้วยนะครับใจสู้ลูกบ้านสัน สิงห์ดำขวัญใจบ้านไตรนะครับหรือท่านสท.อุดม วันนี้ใจสู้บอกว่าไม่เกี่ยงถึงแม้ว่าท่านจะเป็นสท.แต่สท.ต้องขึ้นสู้อย่างเต็มที่ ก็ต้องดูนะครับว่าคู่นี้บนเวทีประมาณ300กว่ากิโล นะครับรวมทั้งคมสันเกิดเพชรหรือคมสันสอทนิกุล มีท่านสท.อุดมนะครับสิงห์ดำขวัญใจบ้านไตร ก็กำลังหามุมจะขึ้นนะครับ และสำหรับคู่นี้นะครับก็ขอกราบเรียนเชิญนะครับท่านสุทัศน์บานเย็นท่านนายกเทศมนตรีตำบลปิงโค้งนะครับขึ้นคล้องครับต้องดูนะครับว่าคู่นี้รวมทั้งกรรมการนะครับบนเวทีจะมีประมาณ300กว่ากิโลนะครับไม่รวมผู้บรรยาย
ขอบคุณท่านนายกสุทัศน์นะครับสำหรับนักมวยคู่ พิเศษก็คือคู่กระชับ
สิงห์ดำขวัญใจบ้านไตรนะครับ กรรมการชี้ขาดบนเวที คมสารสอนให้ได้คุณนะครับสำหรับด้านของใจสู้นี่ก็เคยชกกันกับคมสารสอนให้ได้คุณมาแล้วครั้งหนึ่งนะ เคยชกกันมาแล้วครั้งหนึ่ง
และสำหรับกรรมการผู้ให้คะแนน3ท่านนะครับสงัดปัญญาหรือปฐมชัยลูกเจ้าพ่อปัญโยสุภัฒสมบูรณ์หรือติงลี่สิทธิ์กูเต้าเรวัตสมบูรณ์หรือวรวัฒน์สอประดับดาว กรรมการทางด้านเทคนิคและจับเวลานะครับ กรรมการ สลิดสุภาเลิศ นะครับหรือปลัดที่ไม่เคยทำงานลาโดยตลอดคือปลัดเทศบาลตำบลทุ่งข้าวพวง ครับตบมือเลยนะครับเป็นตัวอย่างให้กับเยาวชนนะครับ สำหรับ นักมวยทางด้านมุมน้ำเงินนะครับสิงห์ดำ ขวัญใจบ้านไตร นี่สิงห์ดำนี่เคยชกกับคมสันสอธนิกุลมาแล้วนะครับไม่มีใครแพ้ไม่มีใครชนะ แต่วันนี้คมสัน บอกว่าขอเป็นกรรมการกลางผู้ชี้ขาดบนเวทีให้กับคู่นี้ไม่รู้ว่าคมสันจะแค้นสิงห์ดำมา กี่สิบปีแล้วก็ยังไม่รู้ ครับสำหรับคู่นี้นะครับชก2 นาทีพัก2 นาที ตอนแรกคณะกรรมการก็มาประชุมกันนะครับปรึกษาหารือกัน ตอนแรกท่านสุทัศน์บานเย็นบอกว่าคู่นี้จะให้ชก10 นาทีพักครึ่งนาที แต่ทีนี้ท่านสลิดสุภาเลิศบอกว่าให้ชก2พัก2ก็พอชกกันแค่3 ยก แต่ถ้าจะไปต่อที่ยก4ก็ต่อที่นายกรุ่งโรจน์ดวงดี คมสันบอกว่าน้อง ไม่มีปัญหานะ ยกที่หนึ่งของมวยคู่พิเศษ ใจสู้แดงสิงห์ดำน้ำเงิน ใจสู้ทีมสิงห์ดำเตะ ดูสิครับว่า แพทย์ประจำสนามดูด้วยนะครับ แพทย์ประจำสนาม เตรียมยาดมไว้ด้วย และสำหรับท่านนายกสุทัศน์นะครับเตรียมรถพยาบาลไว้ด้วยนะครับ สุทัศน์บอกไม่มีปัญหานะครับรถโมบายมี ตำบลปิงโค้งเตรียมอย่างเต็มที่นี่ความพร้อมของสุทัศน์บานเย็น สิงห์ดำก็ยังยิ้มไม่ใจสู้ใจสู้ทีมสิงห์ดำเตะตามพับลาง สิงห์ดำ สิงห์ดำเตะเตะซ้ายทีสิงห์ดำเตะขวาโอ้โห ใจสู้บอกไม่เป็นไรเพื่อน แน่จริงเตะมาอีกทีเว้ย ใจสู้แต่สิงห์ดำ สิงห์ดำจี้เข้าไปแล้วใจสู้แต่สิงห์ดำยังแย่มาซ้ายไปหน้าของใจสู้ใจสู้แต่เราไม่มืด สิงห์ดำแย่มาซ้าย สิงห์ดำต่อยขวาพุงกะทิของใจสู้ สิงห์ดำเตะซ้ายที่ใจสู้จับขวาได้เอา สิงห์ดำล้มนะครับ ครับสำหรับโปรโมเตอร์นะครับอิทธิกรเมืองมูลบอกว่าห้ามร้องไห้นะครับ ถ้าใครออกเสียงโฮบนเวทีแล้วอิทธิกรเมืองมูลบอกจะให้รางวัลพิเศษ นี่เป็นทีมงานของอิทธิกรเมืองมูลนะครับ ถ้าท่านไหนที่จะจัดมวยนะครับก็อย่าลืมนะครับทีมงานเซียวคอมเมนต์ยิมกับทีมงานเกียรตินายกรุ่งโรจน์นะครับเราพร้อมที่จะจัด นักมวยมาชก ในเวทีของท่านนะครับ
เป็นครั้งแรกที่ภาคมวยมาที่หันปีเลี้ยงก้อยๆยองเยาะยองยองขึ้นไปหานะครับ ก่อนจะใส่น้ำก็ขอซุปมาเหี่ยก่อนนะครับ ถือว่าเป็นสีสันมวยไทยครับ อนุรักษ์ไว้ให้ลูกหลานได้พอได้กอยกันนะครับ น้ำเงินปีเลี้ยงขึ้นไปสามมุมแดงปีเลี้ยงเมียงก็ขึ้นแม่คนครับ เอาอนุญาตให้ปีเลี้ยง5 คนนะครับฝ่ายไหน
ครับเชิญท่าน ท้องถิ่นอำเภอเชียงดาวนะครับท่านจำเริญซึ่งไปเป็นพี่เลี้ยงอีกคนหนึ่งนะครับเรียนเชิญท่านเลยนะครับจำเริญจีแดง
นะครับดูเพื่อเป็นศิลปะนะครับดูเพื่อเป็นศิลปะ
30ปีก่อนเนาะปอเนาะให้จะม่วนจ้ะ <laughs> ใจมันไปแข่งมันบ่ไปเอาเฮ้ย
ครับนี่ท่านท้องถิ่นอำเภอเชียงดาวนะครับท่านจำเริญจีแดงก็เชียร์มุมแดงอย่างเต็มที่นะครับใจสู้ลูกบ้านสัน ถ้าชนะมาใจสู้ไม่ต้องกลัวนะครับ เดี๋ยวไปรับจากท่านท้องถิ่นอำเภอเชียงดาวนะครับจำเริญจีแดงบอกจ่ายไม่อั้นขอให้ชนะลูกเดียว แต่ก็ไม่รู้นะครับว่าสิงห์ดำจะให้ ใจสู้ชนะได้หรือไม่นะครับยกที่สอง ใจสู้พยายามจะเตะตัดทับล่างของสิงห์ดำ สิงห์ดำแย่มาซ้ายต่อยขวาที่สิงห์ดำ สิงห์ดำต่อยซ้าย สิงห์ดำต่อยซ้ายใจสู้เตะ ใจสู้โอ้ยเกือบไปพุงกะทิของสิงห์ดำ นี่ท่านดูพี่เลี้ยงทางด้านมุมแดงด้วยนะครับเป็นสีสันนะครับ นี่ลูกพี่ใหญ่นะครับจำเริญจีแดงก็เต้นเป็นจังหวะ ให้กำลังใจใจสู้ลูกบ้านสัน สิงห์ดำเตะ สิงห์ดำเตะใจสู้เตะ โอ้นี่เป็นตัวอย่างนะครับสำหรับน้องๆเยาวชน โอ้ นี่แพ้ตัวเองนะครับไม่โดนอะไร กรรมการให้เช็ดนวมก่อน ต่างคนต่างเป่าปากแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นสิงห์ดำและใจสู้ สิงห์ดำแย่มาซ้ายใจสู้เตะสิงห์ดำเตะใจสู้เตะสิงห์ดำต่อยอ้าว ใจสู้บอกไม่เป็นไรเพื่อน <laughs> ไม่เป็นไรเพื่อน นี่ โอ้ยเอ้าแลกกันคนละทีคนละมาสิเพื่อนเอ้า สิงห์ดำต่อยพุงกะทิใจสู้ก็อยากจะต่อยบ้างแล้วตอนนี้ ถีบหน้าท้องของสิงห์ดำ สิงห์ดำบอกพรกับเพื่อน เอ้า
หมดยกครับหมดยก
หมดยกหมดยกหมดยก
หมดยกที่สองหันสิงห์ดำแล้วก็ถูกลาลีโฮมนะครับแต่ลาลีโฮมให้บัตรเคยผ่าตัดไส้ติ่งสิงห์ดำไม่ผ่า นั่นบอกแล้วพี่เลี้ยงมุมแดงจะให้กินน้ำป้อสุมัยให้ได้กินน้ำบอกครับผม <laughs> เป็นครั้งแรกนะครับแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่คุ้มค่าเหลือเกินผมฝากเดินทางลงดอยมา
ที่ 3
ครับยกสุดท้ายนะครับของมวย คู่พิเศษนะครับ หลังจากจบคู่นี้นะครับทางด้านผู้จัดนะครับจรุนตาแก้วบอกจะมอบ รางวัลนักชกดุเดือดนะครับหลังจากจบคู่นี้ ใจสู้แดงสิงห์ดำน้ำเงิน สิงห์ดำใจสู้นะครับแต่สิงห์ดำก็ยังเฉยๆ นี่นายกรุ่งโรจน์บอกว่าคู่นี้ นะครับไม่ว่าจะเป็นใจสู้หรือสิงห์ดำนะครับลดน้ำหนักมา ลดมา15 กิโลนะครับ นายกรุ่งโรจน์บอก ต้องมาชกกับนายกรุ่งโรจน์ต้องลดมา15 กิโลนะครับ อ้าว อ้าวต่างคนต่างโดน อ้าวใจสู้ หลอกล่อสิงห์ดำสิงห์ดำบอกหลอกล่อไปเพื่อนเอ้าใจสู้แต่สิงห์ดำถีบนี่ โทษฐานของการหลอกล่อ สิงห์ดำถีบแล้วก็ยิ้มให้ใจสู้ ใจสู้นี่ไม่ยิ้มแล้วนะครับตอนนี้ ใจสู้ไม่ยิ้มให้สิงห์ดำแล้ว ใจสู้ เอ้าสิงห์ดำต่อยซ้ายต่อยขวา โดนหมัดของใจสู้บอกนี่ใจสู้ยังหลอกสิงห์ดำใจสู้บอกแน่จริงเข้ามาสิเพื่อน อ้าว ใจสู้บอกนี่ลูกล้อเล่นนะเพื่อนไม่มีอะไรไม่มีอะไรแค่แกล้งล้มแค่นั้น กรรมการต้องให้เช็ดนวมก่อนนะครับเช็ดนวม ยกนี้เป็นยกสุดท้ายนะครับยกสุดท้ายยกที่3ใจสู้เตะอ้าว ใจสู้บอกต้องเอาอย่างนี้สิเพื่อนหมดยกหมดยกหมดยก กรรมการก็ไม่ต้องรับใบคะแนนจากด้านล่างแล้วนะครับชูมือให้เสมอกันไป ตบมือหน่อยนะครับตบมือให้สิงห์ดำกับใจสู้นะครับโอ้โหชกกันดุเดือด ตบมือหน่อยนะครับอีกทีหนึ่งเสียงตบมือนะครับ ครับสำหรับหลังจากนี้นะครับ